พี่น้อง ปานเห็ดเหี่ยวไว้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้หลายแฮง
โอ้งาม
โอ้ยแกงได้
ถ้าสิตัดขาออกเนี่ยหลายเนี่ยก็พบอันนี้เนาะ
แมนตัดออกเงาแน่ครับผม
คนเป็น
แค่เติบอยู่ประมาณ
โอ้
แขนหนึ่ง
เป็นพันเลยจ้ะ
โอ้ทางไงแฮง
ว้าย
ก็ย้อนแต่เสาเดือนเห็นก่อนนะบ่ฝนนั่งอยู่บงหันพอดีเลยอุ้ยเบิ่งเห็ดสิบ่สิได้แต่ยังไงวะ
กระเป๋า ว้าย นี่ดิ
อ๋อฮอตถูก
นี่ขูดออกมาเนาะ
ขากระสอบ
เอาแน่น่ะ
โอ้ ยเขาดงยักษ์ นี่สุดยอดเขาดงยักษ์
นั่นถ้าเอาหนูไปลงน้ำหนูก็สิไปนั่งเบิ่งอีก
เออนี่ครับเจ้าของภูบันไดเขาดงยักษ์เลยครับ
ของคุณผีด้วยนี่จ้ะนี่
โอ้โหสุดยอด ไปหาบเดคอนทุกคนเลย เต็มตา
อันบ้านสังหอมนั่นนะ คนเก็บเห็ดเขาใหญ่หนึ่งเห็ดเพิงเขาใหญ่หนึ่ง
โอ้โห งามสุดคนเลย
กับตุ๊กตาลุ่มลูก
เออ เป็นทะเลเลยจ้ะ
รอบ เอานี่
ได้กินบ่ปีนี้กันบ่ดำเอา
เอาเลย
อุ้ย คักดี ปาดมองเห็นหยังเลยอ่ะ โอ้มอไซค์นี่ บ่เห็นหยังเลยหน่อยเนาะนี่เนาะ โอ้ย ที่นี่ซ่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้ะ เปิดแน่
เลยหมอกเลยหมอก
อุ้ยไหวคือบ่เปิดไฟแน่อ้าย วันนั้นรถคันหนายังบ่เห็นดากเขาเลยดูดิ ปา ด โอ้ คักแน่เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนจ้ะมื้อนี้บ่คนโซเดียนสายมะนาวพลุยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้ะ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะหมานมาหมานเนาะครับผม สองสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ไปค่ะ
มาพี่น้องวันนี้เขาฟังปศุสัตว์ด้วยครับผมหรือว่าฟัง
ฟังไข่
พี่เนาะฟังขายเนาะ มาลุ้นกันครับผม ดอกยังงามเลย โอ้ยขอลงโหกครับผม หมกสมดง
ฝนตกเลย สวยงาม
แดงจริงๆเลย
ถือน้ำนี่แต่งามเนาะนี่
ก็ดงหลวง
นี่เสาเดือนแต่เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่คือหลายแห้งจ้ะนี่
แมนเห็ดเขียวครับผมหลายแห่ง
นี่ แม่นเสาเดือนสิเก็บออกไปอยู่
ออดละโงกขาวยักษ์
ใครบ่ โอ้ย
มึงครับผมดอก
อ่อนซ่อนหลาย
ไข่ไปทางไหนบุญเนาะ
เอาผม
กำลังขึ้นได้นี่
แม่นจ้ะ
โอ้โห
อุ้ยดีนี่ดีนี่ดีนี่ดี
นี่ดิเนาะ
โอ
อุ้้
ย
ยใหญ่คักแท้
อุ้ยมีจังสี่จังสิบดอกหน่อยเนาะ
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
หิวบ่โทนเลยแล้วรุ่นนี้
ไปมาเร็ว
ไปลุยเฮาหาเบิ่งไข่อีก
นี่
โอ้โห ขึ้นมา ได้ดอกหนึงเนาะ
ไป
คุณต้องบังอยู่ นั่นแหละ
นี่ดอกไง
อู้
อุ้ยค่ะอันนี้ลูกเต็มเลย เฉือเต็มเลยนะ
โอ้ดอกงาม ดอกนี้เต็มสีบ่หัก
โอ้โห หัวคนกินเนี่ยจักหน่อย
อุ้ยเห็ดเขียวพี่น้อง ว่าสีบ่เอาก็งามโพดเนาะ
แม่นจ้ะ อ้าวมื้อนี้ฝนตกบ่ได้ตกหมดมื้อเก็บได้อยู่
ดอกงามแฮะ หลายโพดเกือบเป็นหอมๆเลย
แม่น
ดอกงามขนาดนี้
ลูกก็งามแฮงอ้าย
โอ้อยากโพด
แข็ง
เต็มสีบ่หักอีกแล้วเช้าเดือน
อุ้ย ป้าดอ้าย
งามโพดเนาะ
ขอเขาไปเนี่ย โอ้โห
โอ้จุ่มๆอ่อนๆเลยครับผม โอ้ยสุดยอดทองขาวๆเลยดิ เห็นบ่
งามเลย หมดเลยหมดหมด
โอเค โอ้ขายังเงาเลย ขาเงาแฮะ ปอดถูก
อันนี้ขูดออกหน่อยเนาะอันนี้ก็ขูดออก
ขาขาศอกเลย
ได้หมดเลยจ้ะ
เต็มสีโพหักครับผม
โอ้โหอ้าย
งามแข็งๆอยู่เนาะ
เบิ่งขาเด้อฝาดพุ่นน่ะ อยู่แน่นี่เด้ออันนี้
น้องเห็ดครับผม 3-4 ดอก คือดอกงามๆเลย แต่ทั้งพุ่น แตนพี่น้องพุ่น
สูงกว่าไว้ไกล
นี่ พี่น้องนั่น ครูปรับเก่าบ่ฝนเด้อครับผมนะ เต็มไปเบิดเลย
บอกว่าใช่
ครูปรับเก่าพี่น้อง เห็ดก็อยู่ไกลๆนึงเอาแบบไหนบ่ พูดเสาเรือนนางเสืออยู่ ปากกาขอไก่เลย แล่นละรอบนึงพี่น้อง คนเก็บเห็ด นั่งขำข้างอยู่ที่ไหนนออยู่
เลยสิเอาเฮ็ดได้
นี่เห็ดเป็นดอกงามๆเลยครับผม พี่ เห็ด พี่ คุณ มาเสเลือดค่อยๆจอบมา อุ้ยเห็ด มานั่งมา
แล่นทางโน้น
มีแต่เห็ดมีแต่ดอกแบบโอ้โหอย่างงามเลยเนาะ โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องแล่นหนีแต่นึง เดี๋ยวทางเดี๋ยวทางมาเข้ามานะ เข้ามา
ยับติล่ะ
เดี๋ยวหาทางเก็บหาทางเก็บก่อนพี่น้อง เข้ามานั่งครับ อยู่ใกล้ใกล้เติบอยู่ประมาณ
โอ้
แขนหนึ่ง
เป็นพันเลยจ้ะ
โอ้ทางไงแฮะ
ว้าย
ก็ย้อนแต่เสาเดือนเห็นก่อนนะบ่ฝนนั่งอยู่บงหันพอดีเลยอุ้ยเบิ่งเห็ดสิบ่สีได้แต่ยังไงเนาะ
กระเป๋า ว้ายนี่ดิ
ดอกน้อยก็มี
ดอกหน่อย อุ้ย มุนแล้วอ่อนแล้ว
นี่พี่น้องกำลังขึ้นกันมี โอ้แลนแต่ว่าหยังเลยพวกนึง สุดยอดเลย ดอกใหญ่นี่
เย่
อ๋อได้แล้วพี่น้องถอยครับผม เปลี่ยนแถวเลยอ่อนๆเลย
ยาวเลย แม่ค่ะ บ่ได้
คุณ
โอ้ยเอาอยู่บ่ใคร
พึ่งเขาหน่อย แกงก็พึ่งเขาใหญ่นี่โอ้
หอม
สุดยอดคูณ2ครับผม สุดยอด
โอ้ยเพิ่นบ่เห็นเด้นี่ โอ้ย
งามเห็น
แต่ โอ้ยถึงน้ำเลยโอ้ย
អត់ទេ จะนี่
โอ้โหดอก
อุ้ย สวยมาก เลย
โอ้โหขา
ค่ะเนี่ย
อ๋อเถียบเขียวเต็มไปเบิดเท่าเดือน
โอ้พี่เลือกเลือกเลือก
เลือกเอาดอกคน
ว้ายสวยสวยพูดดอกคุณงามไป
นี่เด้อ อุ้ยพูด เต็มไปเบิดพี่น้องเห็ดเขียว
หลายแห่พี่น้องได้หอบเฮ็ดเขียวแล้วมื้อนี้
พอได้เก็บอยู่เห็ดเขียวเนาะ แม่นเห็ดเขียวออกคักเลย
เออ มาแล้ว
ผึ้งเทียนครับผม
ผึ้งเทียน
แกงแสบแกงหวานอุ้ยพ่อใหญ่
โอ้โห พ่อใหญ่พ่อหมูเลย
มาพี่กันเฮา
เออจะ
จะพบเฮ้ย
ตำกัน ของเครือ
ถ้าลมสิถ้าลมไม่ใช่เดือนนี่บ่ลมบ่แม่นเสาเดือนนะพี่น้อง นี่นะดอกกำลังแกงก็แสบเลย
อืม อันนี้เท่าแล้วเนาะไอ้เป็นเชื่อจ้ะ
ได้บ่เท่าบ่ โอ้ยดอกกำลังแกงแสบ
เอออันนี้เอาบ่ได้บ่ได้เนาะ
ได้ที่ของงามเลย
ได้ หูยเบิ่งขา
ที่พออยู่ครับนี่โคหมู่แรกเด้อครับ
แม่น
เนาะ แม่เขามากก็พอเลยเนาะ
โอ้ยมาแล้ว
นี่ละดอกนี่
เห็นอยู่บ่ โอ้ย
โอ้ย แกงแสบๆเลย
ตัดออกเนาะอันนั้นมันเป็นอันนั้นเพิ่น
แม่ครับผม
ว้าย
นี่งามเลย
เห็ดนี่เป็นเห็ดที่แซ่บมากๆแล้วก็กรอบกรุบ
อุ้ยถ่ายงานเลยได้ครับ
อืม
ขาไปบ่แล้วเนาะ
โอ้ย พี่แล้วพ
แถวเลย
อคือกัน นี่ ว้าว โอ้
คนหน่อยก็งามเลย
แม่นจ้ะ นี่เขาได้สองตาแล้ว
เกือบเต็มสองตาแล้วเนาะถ้าเก็บแบบ
จริง
บ่เหลือกไง
แม่นจ้ะ
เต็มเบิดเลย เห็ดผึ้งข้าวกำ
แซ่บเลย
อู้ดอกอ่อนๆเลย
จ้ะ เป็นขาเป็นพอดี แกงนี่แหละเอิญลุ่นละลายในปาก
หกเหลือง ตุกปิกปิกอยู่เนาะ
อยู่เป็นหมู่เลย โอ้ยมือแห้งไง ฝนตกถือเพิ่น หกดอกเด้อจ้ะเรียงกัน สวยๆเลย
อุ้ยผึ้งเทียนหมูนี่เลื่อนพุ่นเก็บมาแต่พุ่นเฮา นับดอกบ่ได้เลย น่าสิประมาณ20กว่าดอกพุ่นเด้นี่ ดอกเดียวครับผมพี่น้อง ปันเห็ดเหี่ยวไว้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้หลายแฮะ
โอ้งาม
โอ้ยแกงได้
ถ้าสิตัดขาออกเนี่ยหลายเนี่ยพบอันนี้เนาะ
แมนตัดออกเงาแน่ครับผม
เพิ่นเป็นดำๆ
ทำความสะอาดหยาคาเพิ่น
โอ้สุดยอด <laughs> เก็บไปนำเอา เอาไปก่อน ไปก่อน โอ้นี่
เขาบอกตัว นี่ เห็ดละโงกจ้า
งามคักเลย
งามแห้งกระปุกลูกเลย ดูเป็นขาเพิ่นดู โอ้โหอันนี้มันดงหน่อยเนาะ
แงนหกลง
ละโงกดงจ้า
อุ้ยเหลือมงเลย โอ้โหดอกงามแห้ง
งามจ้ะ
มีไหมเลย
นี่ให้ไร
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไอ้ไหลยังงามเลยนี่
เนี่ย
พึ่งเทียน
นี่
ผี
เป็นยังว่าเฮาคือบ่เห็นจุ่มๆเนาะจุ่มๆแบบนี้ค่ะมันมีถั่วเนาะ
มาทั้งผีเด้อ อุ้ยสุดยอดเลย
อุ้ย
งามแห้งมาทั้งดอก พูดดอกจูของสาวเดือน
คุย เดี๋ยวจะคุย
อุ้ยสวยที่สุดของวันนี้
โอ้ยอยากได้แบบนี้จะลอยดอกดิ
แม้จะพันไปเลย
<laughs> โอ้ยเรียงกันสาบลาบอีกหน่อยๆก็ลองคืน
กำลังออกเลยดินแห้งๆออกดิ
สวยงาม
ดอกขาวเลยเลย
แม่นะ
น่าเห็นบ่
แต่ขาบนเตียเนาะ
ไม่เตี้ย
โอ้โห
โอ้ยอดเลย
ได้
กระดงยักษ์
โอ้ยพอดีพอดี พอดีเขาพริกเขาเกลือหลุมนี่ สวยงามแม่งอ่ะ พี่น้องบ้านเฮามันนี่ก็หลายคือเก่าเนาะ
แมน อุ้ยหมาจะได้ค้อนพี่น้องคุณยายโอ้แจ๋วแจ๋วแห้ง
ขอไปมองใดกับคุณเทียน
เออทายเอาแน่น่ะ
โอ้ ยเขาดงยักษ์ นี่สุดยอดเขาดงยักษ์เลย
สุดยอด
ทาย คันถ้าเอาหนูไปลงน้ำหนูก็สิไปนั่งเบิ่งอีก
นี่ครับเจ้าของภูบันไดเขาดงยักษ์เลยครับผม
ของคุณผีแล้วนี่ค่ะเนี่ยสุดยอดเลย
รางวัลที่หนึ่งเลยมานี่ โอ้โหสุดยอดแห้งใหญ่แห้ง
แจ็คพอตเลย โอ
โอ้
้
ไปเมื่อแล้ว
ย ป้าค่ะครับคือกันละค่ะ
ครับ มีแต่ผู้ที่หาบได้ค้อนเนาะ
แม่น ดูผมหมาน
แม่น
ก็จะกับบ่ฝนประมาณสองตาด้วยค่ะ
หมาน
อีกตาหนึ่ง
สองเดือน
นี่สองตาคือกันปะ
ไปจะออกไปจากป่าแล้วเนาะ
มาค่ะ
ไป เอามาแล้วหมานจนได้หาบครับผมมือนี้ โอ้โหสุดยอด ได้หาบได้ค้อนทุกคนเลย เต็มตา
อันบ้านสังหอมนั่นนะ คนเก็บเฮ็ดเขาใหญ่หนึ่งเฮ็ดเพิงเขาใหญ่หนึ่ง
โอ้โห งามทุกคนเลย
กับตุ๊กตาลุ่มลูก
หาเห็ดมือนี่ สุดยอดเลย
ตอนไปไปถืออยู่
20 กว่าคน เอาสรุปความหมานครับผมมื้อนี้ได้คู่ละ2ตาเต็มๆพี่น้องมื้อนี้ ป่าช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ฟังผีเด้อพี่น้องฟังทางปศุสัตว์เนาะฟังผีเด้อครับผม
ฟังข่าย
ฟังข่ายสุดยอดความหมานเลยมื้อนี้ ออกหลายพี่น้องเฮ็ดเขียวก็ออกหลายลืมออกหลายแล้วพอได้เก็บอยู่ครับผม เดี๋ยวมื้อตามต่อครับผมว่าสิได้ไปทางใดเด้อครับผมเข้าป่าใดส่วนใดเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ครับมีเพียงส่ำนี้เด้อครับผมที่พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า